สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม DJNTZ และวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ beat แนวเนื้อตากแห้งกันนะครับ หรือว่า beat แนว jerky นั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟัง beat กันก่อน See shawty อ่ะอย่างแรกนะครับเราก็จะมีเปียโนเป็นแนวจีนจีนนะครับผม เราจะทำให้มัน catchy ที่สุดนะครับอ่ะและนี่ก็จะเป็นเบสนะครับผมเอาไว้เพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับ beat เนี่ยแล้วก็เล่นคล้ายๆกับเสียงตัวนี้นะครับ มันจะได้ไปด้วยกันนะ ตึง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 ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เป็นในส่วนของ lead นะครับ เป็นเสียงหลักของ beat แนวนี้เลยนะ เอาไว้ทำให้มันดูซิ่งๆนะครับ ใช้ beat เมโลดี้แนวบ้านๆ แล้วก็ใส่ lead ให้มันดูซิ่งๆนะครับ มันก็จะทำให้เราน่าเต้นนะ เป็นไงมันจะแบบ nostalgia หน่อยๆ แล้วก็แบบแนวแบบ dance ๆนิดนึงครับ นี่ถือว่าเป็นตัวแบกของเพลงเลย แล้วพอรวมกันก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของเมโลดี้ อ่ะเดี๋ยวประมาณนี้นะ และหลังจากนั้นเราก็จะมีเป็นในส่วนของ drum kit ครับ นี่ลองฟัง drum kit ดูนะ เอ้ย กลองนะครับผมไม่ใช่ drum kit เนี่ยเราก็จะทำให้มันแบบโยกๆหน่อยแล้วก็จะใส่เป็น clap แนวขับก็คือมันจะตีทุกตลอดเวลานะครับแบบเนี้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เสียง vox ไปนะ อย่างเช่นแบบ A ฮะติงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ใส่กลองให้มันเด้งๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงนะ แล้วก็ใส่พวกเนี่ย perc ไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รวมกันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ